เปลี่ยนหน้าสิวให้เป็นหน้าสวยกันค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าสิวให้เป็นหน้าสวยกันค่ะ โดยเทคนิคการแว็กของสไตล์อาคีร่านะคะ สาวๆที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสิวที่กวนใจหนักใจมานานนะคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณหมอที่มีความรู้ในเรื่องของสิวกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอออย บางคนเนี่ยเขารู้สึกกังวลใจมากที่มีปัญหาเรื่องสิว สิวที่อยู่บริเวณกรอบหน้าที่มันเป็นเม็ดไปหาหมอก็ไม่หายสักที ทานยาก็ไม่หายสักที เพราะอะไรคะคุณหมอเล่าให้ฟังกันหน่อย
อย่างแรกเนี่ยเป็นสิวนะคะ มันจะมีแบบ2แบบที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ คือสิวแบบที่มีหัวเป็นขาวๆ
ค่ะ
กับสิวอักเสบที่อุดตันอยู่ใต้ผิวหนังแล้วไม่มีหัวนะคะ มันก็จะเป็นตุ่มๆแดงๆเนอะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอบริเวณกรอบหน้าบริเวณคางคอหรือว่าใบหูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นสิวที่มีหัวเนี่ยสามารถไปพบแพทย์ผิวหนังนะคะ
อืม
กดสิวออกได้ทานยาปฏิชีวนะ หรือว่าทายานะคะ ก็จะช่วยลดอาการสิวได้
อือฮึ
แต่สิวที่ไม่มีหัวเนี่ยค่ะ รักษายากมาก
อืม
แล้วก็สิวที่ไม่มีหัวเนี่ยยิ่งเราไปกดมันก็จะยิ่งอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็จะรักษาไม่หาย จริงๆแล้วเนี่ยสิวแบบนี้เนี่ยมาจากการอุดตันของต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ก็คือการอุดตันของน้ำเหลืองก็คือของเสียที่มันสะสมอยู่ ที่เราจะเคยได้ยินกันเหมือนว่าท่อน้ำเหลืองเนี่ยก็เหมือนกับท่อน้ำทิ้ง
ใช่
เส้นเลือดแดงก็เหมือนกับท่อประปา
ใช่
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องท่อน้ำทิ้งก็คือน้ำเหลืองเนี่ยแหละ
ใช่ ก็อย่างที่ครูธัญบอกนะคะ ตัวต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกรองนะคะของเสียหรือว่า พวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อต่างๆ สิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีฝุ่น PM 2.5 เนอะไหนจะมีไวรัสโคโรนาอีก เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
หมอคะอย่างนี้ขอถามหน่อยว่าเอ๊ะฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดสิวได้
ใช่ค่ะ
แล้วแม้กระทั่งเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าถ้าเราล้างไม่สะอาดมันก็ตกเป็นสิวได้
ใช่ค่ะ
และการกินล่ะหมอ
การกินก็เกี่ยวค่ะ เพราะว่าสมมติถ้าเราทานเป็นของทอดใช่ไหมคะ หรือว่าของที่น้ำตาลสูงๆหวานๆ เช่นชาไข่มุกอะไรแบบนี้ตัวไขมันเนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการอักเสบ แล้วตัวน้ำเหลืองเนี่ยเขาต้องทำงานหนักขึ้น ต่อมน้ำเหลืองก็บวมขึ้น มันก็เลยจะเกิดเป็นสิวอักเสบเนี่ยค่ะ
ก็เหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของคนเราก็จะมีท่อน้ำเหลือง ท่อน้ำเหลืองก็คือจะเก็บของสะสมที่ไม่ดีแล้วก็ถูกส่งกระบวนการไปที่ต่อมน้ำเหลือง
ใช่ค่ะ ใช่
ต่อมน้ำเหลืองก็จะถูกคัดกรองไปอีกทีนึงถูกไหมคะหมอ
ใช่
และคราวนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาสิวกันแล้วว่าเราจะมาใช้วิธีการแว็กเพราะการแว็กของเราเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลือง การแว็กเนี่ยมันช่วยได้ยังไงคะคุณหมอ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ เรื่องสิวอักเสบเนี่ยเกิดจากการอุดตันนะคะ หรือว่าการไหลเวียนที่ไม่ดีของต่อมน้ำเหลืองถูกไหมคะ
ค่ะ
วิธีการแว็กซ์เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นเปิดต่อมน้ำเหลือง
ใช่ ก็คือวิธีการแว็กของเรานะคะ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การแว็กบริเวณช่วงนี้เลย ก็คือช่วงนี้ช่วงข้างล่างนี้นะคะ ในการแว็กแล้วเราก็จะเริ่มแว็กมาตามไล่กันมา
ใช่ ซึ่งบริเวณที่คุณธัญทำการแว็กเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มักจะมีต่อมน้ำเหลืองเยอะ สังเกตเวลาที่เราจะเป็นสิวอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ เรามักจะเป็นบริเวณที่มีต่อมน้ำเหลืองเยอะๆ เช่นบริเวณคางคอ
ช่วงนี้ ถูกต้อง
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงอก ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นจุดของต่อมน้ำเหลืองเลยค่ะ
เพราะนั้นการนวดของเราเนี่ยพอนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นด้วย
พอน้ำเหลืองไหลเวียนได้ดีขึ้นเนี่ย พวกสารต่างๆ ใช่ไหมคะ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นฟิลเตอร์ค่ะ เขาก็จะกรองของเสียออกไป ตัวสิวอักเสบเนี่ยก็จะยุบลงไปด้วยค่ะ
สรุปแล้วเนี่ย การที่เรามีสิวบนใบหน้าเราก็สามารถแก้ปัญหาสิวได้แบบง่ายๆเลยด้วยการแว็กถูกไหมคะคุณหมอเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดมาเนี่ยการแว็กต้องบอกก่อนเลยว่าการแว็กจริงๆแล้วเนี่ยธัญไปเรียนมาเรียบร้อยแล้วจากประเทศเกาหลีที่เดียวที่แรกของประเทศไทยด้วยการแว็กหน้าเกาหลีสไตล์อาคีร่านะคะแล้วก็ท่านใดที่กังวลใจนะว่าเอ๊ะมันจะช่วยได้จริงเหรอมันจะทำได้จริงเหรออย่ามัวแต่ไขข้อสงสัยค่ะติดตามครูธัญในเทคนิคครั้งหน้านะคะรับรองค่ะครูธัญจะมีข้อมูลข่าวสารเคล็ดลับดีๆและสอนเทคนิคความงามให้กับคุณนะคะวันนี้ครูธัญกับคุณหมอออยขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ